สวัสดีครับผู้ชมครับพบกับตรงประเด็นทางช่องตรงไปตรงมาทีวี กับผมจำนงค์ ไชยมงคลนะครับสำหรับวัน วันนี้วันอะไรเนี่ยวันจันทร์ <laughs> นะครับที่สิบเจ็ด เดือนมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หกสิบห้านะครับ ก็ยังจำพศเก่าอยู่ พบกันนะครับสำหรับ การพูดคุยในประเด็น โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเลือกตั้งซ่อม ที่ภาคใต้จังหวัดสงขลา จังหวัดชุมพร เมื่อวานนะครับ หลายคนก็ก็ไม่ได้เรียกว่าลุ้นละครับแต่อยากจะดูว่าสองพรรคการเมือง นะสองพรรคการเมือง ทั้งพรรคประชาธิปัตย์และพรรค พลังประชารัฐ ใครจะชนะการเลือกตั้ง นะใครจะชนะการเลือกตั้ง นะไม่มีใครลุ้นหรอกครับถ้าในซีกประชาธิปไตยนะเพราะว่าทั้งสองพรรคที่แข่งขันกันนั้นล้วนแล้วแต่เป็นพรรคร่วมรัฐบาล นะเป็นพรรคที่ร่วมรัฐบาลสนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรี แฟนๆที่เป็นซีกประชาธิปไตยคงไม่มีใครลุ้น แต่ก็อยากจะดู อยากจะดูว่า ก่อนการเลือกตั้งเมื่อวานนี้ พรรคพลังประชารัฐและพรรคประชาธิปัตย์ ซัดกันชนิดที่เรียกว่าสาวไส้ให้กากิน นะสาวไส้ให้กากิน ขุดคุย ความล้มเหลวของแต่ละฝ่ายออกมาพูด แต่ความจริงคือความล้มเหลวของทั้งสองฝ่ายนะครับ <laughs> คือความล้มเหลวในการบริหารบ้านเมืองของทั้งสองพรรคนั่นแหละครับทั้งพรรคพลังประชารัฐและพรรคประชาธิปัตย์ แต่สองพรรคนี้ก็ฟัดกันโดยการสาวไส้ นะที่พยายามที่จะขุดคุยออกมาใส่ซึ่งกันและกันชนิดที่เขาเรียกว่าไม่เลี้ยง ไม่เลี้ยงไม่สนใจการเป็นพรรคร่วมรัฐบาล จนกระทั่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ออกมา หนาวหนาวร้อนร้อน นะครับว่าอย่าให้ถึงขั้นทะเลาะกัน ประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐลงไปลุยเอง อ่า ในซีกพรรคพลังประชารัฐซัดประชาธิปัตย์นี่ก็หนักหน่วงนะครับ ชนิดที่กล่าวหาพรรคประชาธิปัตย์บอกว่าเป็นการปล้นกลางแดด ปล้นนโยบาย นะก็คือนโยบายคนละครึ่ง ปล้นกลางแดด อ่าในที่พรรคประชาธิปัตย์ก็ไม่ธรรมดาแล้วครับก็ซัดพรรคพลังประชารัฐเช่นเดียวกันคุณไตรรงค์สุวรรณคีรี ออกมาว่าไอ้ธรรมนัสนะใช่ไหมไอ้ธรรมนัสเขาบอกเขาเรียกพี่ นะมันเด็กๆนะมืออ่อนในทางการเมืองคือมาใหม่ๆยังไม่รู้อะไรหรอก และพรรคประชาธิปัตย์ก็ซัดพรรคพลังประชารัฐค่อนข้างหนัก ในเรื่องปล้นกลางแดดนี่แหละครับ คือนโยบายคนละครึ่ง พรรคประชาธิปัตย์ก็บอกว่าเป็นนโยบายของรัฐบาล ไม่ใช่นโยบายของพรรคพลังประชารัฐ พรรคประชารัฐเอาไปตีกินปล้นกันกลางแดด เสร็จแล้ว พรรค พลังประชารัฐก็ซัดบอกว่าปลดหรือว่าไม่ต้องการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรคือพูดง่ายๆสาวไส้ความล้มเหลวของพรรคประชาธิปัตย์เรื่องการแก้ปัญหาของแพง การแก้ปัญหาหมูแพง นะก็เลยซัดประชาธิปัตย์บอกว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรไม่ควรจะอยู่ เอาไปเอามาประชาชนก็เลยมองว่าจับตาว่าทั้งสองพรรคการเมืองเนี่ยพรรคไหนจะชนะ อย่างที่ผมเรียนท่านผู้ชมอะ ไม่มีใครเชียร์หรอกครับ นะทั้งสองพรรคเนี่ยภาคซีกประชาธิปไตยไม่มีใครเชียร์ครับ คนที่จะลุ้นกันก็คงจะเป็นทั้งพลังประชารัฐกับประชาธิปัตย์เท่านั้น และก็เชื่อว่าก็คงจะเป็นเฉพาะในส่วนของ สองจังหวัดก็คือชุมพรกับสงขลา นะชุมพรกับสงขลา พรรค สุดท้ายนะครับ พรรคประชาธิปัตย์ก็คว้าได้สองตำแหน่งเหมือนเดิม นะทั้งที่สงขลาและก็ที่ชุมพร สงขลานี่จะเป็นคุณนะคุณสุภาพรใช่ไหม อ่านะอันนี้ก็ยังเป็นนางสาวอยู่ <laughs> ส่วนที่ ชุมพรสงขลาสงขลาเป็นคุณสุภาพรส่วนที่ชุมพรก็จะเป็นคุณอิสรพงษ์อันนี้ก็จากพรรคประชาธิปัตย์ก็ชนะการเลือกตั้งไป นะรู้สึกจะคะแนนห่างกันเฉียดหมื่น นะครับอันนี้ก็ยังไม่เป็นทางการก็เลยยังไม่ยังบอกคะแนน นะครับแต่ว่าก็ห่างกันทิ้งห่างกันพอสมควร ปัญหาที่มันจะต้องมาวิเคราะห์กันต่อไปว่า ทำไม พรรคประชาธิปัตย์ถึงชนะการเลือกตั้ง สมัยก่อนเขาเรียกว่าเสาไฟฟ้าลงก็ชนะการเลือกตั้งได้ หลังๆนี้นะครับทั้งพลังประชารัฐทั้งภูมิใจไทย ก็เข้าไปแย่งฐานเสียงในภาคใต้อยู่มากพอสมควร นะก็ถือว่าได้ระดับหนึ่งครับ ชนิดที่เรียกว่าพรรคประชาธิปัตย์นั้นมีโอกาสที่จะด้อยหรือสูญพันธุ์ได้เช่นเดียวกันเพราะกรุงเทพมหานครก็สอนประชาธิปัตย์ให้สูญพันธุ์ไปแล้ว ไม่ได้สสแม้แต่คนเดียวนะครับ ในกรุงเทพมหานครสำหรับพรรคประชาธิปัตย์ จากนี้ไปเขาก็จะสอนประชาธิปัตย์เขาก็มองว่าภาคใต้จะต้องมีการสอนประชาธิปัตย์แต่เสียดายที่ว่ามันคู่แข่งมันเป็นพลังประชารัฐ มันไม่ใช่คู่แข่งที่ ที่พรรคอื่นที่มันโดดเด่นก็กลายเป็นพลังประชารัฐกับประชาธิปัตย์ ประชาชนก็ยังคงเลือกประชาธิปัตย์ นะก็คงเข้าใจว่า พรรคพลังประชารัฐนั้นคง มันไปไม่ไหวจริงๆผมถึงบอกว่าวันนี้นะครับพรรคพลังประชารัฐเป็นช่วงขาลงสุดๆที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรี มีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นหัวหน้าพรรค พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยครับเขาก็บอกหิ้วปีกกันแล้ว อะไรก็ไม่รู้ อะไรก็ไม่รู้ แต่พอไปหาเสียงรู้นะครับเรื่องความทุกข์ความยากความจนการแก้ปัญหาชาวบ้านเวลาผู้สื่อข่าวถามเขาจะบอกว่าไม่รู้ เวลาพูดถึงเรื่องที่ บาดหมางทะเลาะวิวาทแตกเป็นกลุ่มเป็นก๊กกันในพรรคก็จะบอกว่าไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ความจริงคือรู้นั่นแหละครับ เขาก็เลยบอกว่าเอ๊ะถ้าจะเป็นนักการเมืองเป็นหัวหน้าพรรคที่อะไรก็ไม่รู้แล้วมันจะเอามาเป็นหัวหน้าพรรคแล้วจะเอามาร่วมรัฐบาลได้ยังไงเสียเงินเดือนเสียภาษี <laughs> เขามองอย่างนั้น นะอีกมุมหนึ่งครับมุมหนึ่งคือขาลงของพรรคพรรคพรรคพลังประชารัฐความจริงมันลงทั้งคู่นะครับ นะแต่ว่าเป็นเป็นมันเป็นการเลือกตั้งซ่อมเฉยๆนะเป็นการเลือกตั้งซ่อมเฉยๆความจริงลงทั้งคู่แหละครับพรรคร่วมรัฐบาลเวลานี้ไม่มีขาขึ้นครับขาขึ้นอย่างเดียวคือขาขึ้นก่ายหน้าผากเท่านั้นเอง นะแขนไม่พอน้ำหนักแขนไม่พอครับต้องเอาขาขึ้นก่ายหน้าผากทุกวันนี้เศรษฐกิจบ้านเมืองของแพงแพงกันทั้งแผ่นดินพูดแล้วก็พูดอีกแพงทุกชนิดแพงจริงๆนะครับหมูแพงไก่แพงเป็ดแพงปลาแพงไข่แพงทุกอย่างแพงหมด แต่ค่าแรงเหมือนเดิม แต่ค่าแรงเหมือนเดิม แก๊สนี่ก็จะตรึงราคาตรึงได้กี่เดือนกี่วันก็ไม่ทราบหรอกครับซื้อของแพงหมดน้ำมันก็ขึ้นราคา ไม่มีอะไรในรัฐบาลนี้ที่ของถูกลง และหลังจากนี้คอยดูนะครับถ้ารัฐบาลไม่ทันเกมดอกเบี้ยจะแพงอีกคอยดูครับ เพราะเศรษฐกิจโลกนี่เขาเริ่มฟื้น แต่ประเทศไทยยังทรุดและไม่มีอนาคต ปีหกห้าไม่มีใครตอบได้ครับว่าเศรษฐกิจจะไปทางไหน เพราะมาตรการของรัฐบาลยังไม่มีอะไรที่ชัดเจนได้เลย มีแต่นโยบายพูดแบบหาเสียงกับไม่ใช่พูดแบบการแก้ปัญหา มันดอกเบี้ยก็จะแพงอีกคอยดูครับ ค่าแรงไม่มีของแพง ของแพงเนี่ยมันทำให้เงินเฟ้อ นะพอเงินมันเฟ้อ แน่นอนครับ ดอกเบี้ยก็จะสูงขึ้น ก็คอยดูกันต่อไปว่าที่ผมพูดจะจริงหรือไม่จริงนะครับยกเว้นรัฐบาลจะมีมาตรการที่เด็ดๆแต่ผมหายากจากรัฐบาลนี้จะที่จะมีมาตรการเด็ดในการช่วยเหลือ วันนี้ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับ นโยบายของ นโยบายของอะไรนะรัฐบาลน่ะ นะครับนโยบายรัฐบาลน่ะ ในเรื่อง อะไรสินเชื่อรถยนต์ วันนี้นะครับยังไม่มีการ พักหนี้นะครับ มีแต่นโยบายลดเท่านั้นเอง ลดการผ่อนลงยี่สิบบางบริษัทนะครับอย่างบริษัทใหญ่ๆก็มี สิบ ยี่สิบ เปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ยังไม่มีนโยบายในการพักชำระค่าสินค่างวดรถ ถามว่าประชาชนจะเอาเงินมาจากไหนครับ วันนี้พอเริ่มต้นปีใหม่ก็หน้าซีดหน้าแห้งหน้าซีดหน้าเซียวกันหมด มกราค่างวดแทบจะไม่มีกันหรอกครับไม่รู้จะเอายังไงโควิดก็ยังไม่จบแต่นโยบายการพักหนี้ในส่วนของสินเชื่อรถยนต์วันนี้ ก็ยังไม่เห็นมีนะครับหรือบริษัทไหนมีบอกมาหน่อยก็ได้ครับ อาจจะได้บอกให้ ผมเองพยายามสอบถามไปก็จะมีอย่างแบงก์กรุงศรีเนี่ยก็ลดค่าเช่าซื้อ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ให้เลือกเอาแต่ไม่มีนโยบายในการพักหนี้ครับ สิ่งเหล่านี้นะครับคือช่วงขาลงของรัฐบาล ช่วงขาลงของพรรคประชาธิปัตย์ช่วงขาลงของพรรคพลังประชารัฐพรรคพลังประชารัฐขาลงมากกว่าเพื่อนเพราะอะไรเพราะมีประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีที่เป็นโควต้าของพรรคพลังประชารัฐ แล้วล้มเหลวในการบริหารทุกชนิด ปกปิดหมูแพงปกปิดหมูเป็นโรคใช้เงินงบประมาณเฉพาะหมูพันกว่าล้านแต่ไม่ได้ประโยชน์อะไร สุดท้ายหมูตายหมูติดเชื้อเหมือนเดิมประชาชนก็ต้องบริโภคของแพงบริโภคหมูแพงเหมือนเดิม อันนี้แหละคือตัวปัญหาครับ นะอันนี้แหละคือตัวปัญหาที่ทำให้พรรคพลังประชารัฐนั้นคะแนนสุดเรียกว่าขาลงแบบสุดๆอีกประการหนึ่ง ที่พรรคพลังประชารัฐแพ้เพราะอะไร เพราะธรรมนัสไปพูดเรื่อง เลือกคนรวย อันนี้ก็ตัวดับนะฮะ อันนี้เขาเรียกมือใหม่หัดขับ อย่างที่คุณไตรรงค์สุวรรณคีรีพูดอะนะเด็กๆยังอมมืออยู่เลยทางการเมือง นะไปบอกให้เลือกคนรวย นะเลือกคนรวย มันพึ่งได้ไม่มีตังก็ขอกันใช้ได้คล้ายๆอย่างนั้นนะครับพอเจอตรงนี้เจอกระแสตีหนักเปิ้งเลยครับนี่คือมืออ่อน นะสุดท้ายบทสรุปก็คือว่าพรรคพลังประชารัฐพ่ายแพ้ย่อยยับที่สงขลาและชุมพร แต่ผมไม่ได้ดีใจนะครับ อันนี้พูดเดี๋ยวเพราะมันเป็นข่าวก็หยิบยกมาพูดกันหลายท่านอาจจะอยากจะรับรู้อยากจะฟังไม่ได้ติดตามข่าวฟังรายการตรงไปตรงมาอยากจะรู้ที่เป็นยังไงอ่าก็เลยถือโอกาสเอาเรื่องนี้มาพูด นะครับเอาเรื่องนี้มาพูดอย่างน้อยๆจะรู้ว่าเอาละ นะก็ยังเป็นซีกของรัฐบาลเหมือนเดิม อ่าเพราะเพื่อไทยเขาไม่ได้ส่งนี่ ถูกไหมฮะอ่าเพื่อไทยเขาไม่ได้ส่ง ก็ยังเป็นซีกรัฐบาลยังสนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเหมือนเดิมแต่ก็ไม่แน่นะครับ หลังจากที่พลังประชารัฐซัดประชาธิปัตย์หนักที่นี่ถึงขั้นพูดถึงมารยาทกัน บอกว่ามารยาทถ้าพรรคร่วมรัฐบาลจริงๆแล้วเขาไม่ควรจะส่งแข่งกันอันนี้คือพรรคประชาธิปัตย์พูด แต่พลังประชารัฐไม่ยอมหรอกครับ นะก็ถือว่าแน่เหมือนกัน แต่ที่น่าจับตาคืออะไรท่านผู้ชมรู้ไหมฮะ ที่ชุมพร คุณธรรมนัสออกมาพูดเรื่องโกงการเลือกตั้ง เรื่องซื้อเสียงไอ้เรื่องนี้จริงๆแล้วแต่ไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่นะ <laughs> นะครับต่างคนต่างเห็นกัน นะอยู่ที่ใครจะจับใครได้เท่านั้นเองไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่ ปะโตนะครับยังไม่ทันอ้าปากก็เห็นลิ้นไก่กันหมดแล้ว คุณธรรมนัสบอกว่ามีการ อะไรนะ ซื้อเสียงมีการทุจริตการเลือกตั้งที่มีหลักฐานชัดว่างั้น นะมีไม่คิดว่ามันจะโกงกันขนาดนี้โอ้โหนะครับใครมีอำนาจนะรัฐบาลเนี่ยมันก็มีอำนาจเหมือนกันหมดละครับ พูดไปก็เหม็นขี้ปาก นะบอกว่าไม่คิดว่ามันจะกล้าขนาดนี้โตมันก็เวรกรรมนั่นนะครับ ที่ผ่านมาการเลือกตั้งใหญ่อะไม่รู้พรรคไหนครับโกงขนาดไหนครับซื้อเสียงขนาดไหนล่ะครับพรรคไหนล่ะครับผมไม่ทราบนะครับ <laughs> คราวนี้มันต้องมีเวรมีกรรมกันบ้างครับ ร้อยเอกธรรมนัสบอกว่ามีการโอนเงินผ่านบัญชีกันเลย นะ แล้วก็โอนเงินผ่านบัญชีแล้วไปกาหมายเลขที่ตัวเองรับเงินมาเนี่ยมีหลักฐานชัดขนาดนั้น ผู้สมัครพรรคพลังประชารัฐของชุมพรก็ไปร้องกกต.จนเป็นกระแสบอกไม่แน่เหมือนกันนะครับไม่แน่เหมือนกันว่า จะมีการเลือกตั้งที่ชุมพรใหม่หรือไม่ นะจะมีการเลือกตั้งใหม่หรือไม่ ก็ไม่แน่เหมือนกันละครับเพราะกกต.เป็นของใครผมก็ไม่ทราบครับ <laughs> นะครับกกต.เป็นของใครก็ไม่ทราบครับแต่พรรคที่ใหญ่กว่าพรรคประชาธิปัตย์คือพรรคพลังประชารัฐนะครับในรัฐบาล พรรคที่มีการแต่งตั้งกกต.แต่งตั้งองค์กรอิสระเข้ามาบริหารนะในองค์กรอิสระก็มาจากประยุทธ์จันทร์โอชานะครับก็คือแคนดิเดตของพรรคพลังประชารัฐ นะ บัญชีรายชื่อของพรรคพลังประชารัฐบัญชีนายก เพราะฉะนั้นก็ดูเหมือนกันครับประชาธิปัตย์จะกล้า โต้กกต.หรือไม่ ถ้างานนี้ฟัดกันถึงขนาดนี้เนี่ยนะครับ ก็ไม่แน่ว่าประ ประชาธิปัตย์ได้มาคืนตำแหน่งสสเหมือนเดิมนี่นะ เวลาโหวตในการอภิปรายไม่ไว้วางใจผมก็จะดูเหมือนกันพรรคประชาธิปัตย์นี่ครับ จะมีสำนึกต่อประเทศชาติขนาดไหนเพียงใด หรือว่าจะเกาะเกี่ยวผลประโยชน์กันอยู่ เป็นเพียงเกมทางการเมืองเท่านั้นในการต่อสู้ในการเลือกตั้งซ่อมอันนี้ก็จะต้องดูกันต่อไปครับประชาชนจะเห็นภาพนะครับ ที่ฟัดกันถึงขนาดนี้แล้วเสร็จแล้วพอได้ตำแหน่งสสกลับคืนมาก็กอดคอกันเหมือนเดิมหรือไม่ นะไม่ยอม ยุบสภา นะครับยอมกอดพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในการสนับสนุนเพราะอย่าลืมนะครับถ้าพรรคประชาธิปัตย์ในการโหวตในการอภิปรายไม่ไว้วางใจคราวหน้านี่แหละครับ ถ้าพรรคประชาธิปัตย์ไม่โหวตให้พลังประชารัฐประยุทธ์ต้องยุบสภาแน่นอน ประยุทธ์ต้องยุบสภาแน่นอน เพราะว่ามันจะไม่ผ่านครับโหวตไม่ผ่าน นะจะโหวตไม่ผ่านโหวตไม่ผ่านประยุทธ์จันทร์โอชาก็ต้องหน้าแหกกลับบ้านครับ กลับไปเลี้ยงหลาน ไม่มีหลานให้เลี้ยงอีก นะครับประยุทธ์จันทร์โอชาต้องกลับบ้านแน่นอน ถ้าประชาธิปัตย์ไม่โหวตให้ก็จะดูต่อไปว่าประชาธิปัตย์จะเห็นแก่ประชาชนหรือจะเล่นปลายหีทางการเมืองนั่นแหละครับ นะอันนี้ก็เหตุผลหนึ่งว่าทำไมถึงแพ้ ในการวิเคราะห์นะครับทำไมถึงแพ้ในการวิเคราะห์ ผมว่าประชาชนที่ไม่เลือกก็คงจะมีมากพอสมควร นะผมว่าทีนี้มาดูการเลือกตั้งที่หลักสี่ ก็เป็น ขาพักกันสู้กันจริงๆนะครับ นะก็น่าจะเป็นเพื่อไทยกับพลังประชารัฐก็จะมีก้าวไกล เข้ามาเสริมในซีกของประชาธิปไตย ผมว่าอันนี้ต้องเป็นเครื่องมือชี้วัดอีก หลักสี่เนี่ยนะครับ คุณสิระเจนจาคะพรรคพลังประชารัฐส่งเมียสิระเจนจาคะ ซึ่ง ถูก ดำเนินคดีในข้อหาฉ้อโกงทรัพย์ แล้วก็ขาดคุณสมบัติ ลงไม่ได้ก็เลยส่งเมียลง มาดามอะไรนะ นะครับ นะส่งเมียลง ปัญหาคือว่าคนหลักสี่จะเลือกอีกหรือครับ จะเลือกอีกหรือครับ อันนี้ต้องคอยดูกันต่อไป ส่วนในซีกของอะไรนะในซีกของ พรรค รัฐบาลที่เชียร์รัฐบาลก็จะมีอีกพรรคหนึ่งนะครับ ใช่ไหมคุณหมอวรงค์เหรอ นะอันนี้ก็จะเป็นคู่ทางคะแนนแต่คงไม่ได้เยอะหรอกครับเพราะว่า ชื่ออะไรได้ไม่มากอยู่แล้วนะครับ <laughs> ขายไม่เคยออกอยู่แล้วต่อให้หมอเหรียญเงินเหรียญสลึงอะไรมาเชียร์ยังไงคะแนนไม่น่าจะมีเยอะหรอกครับ นะในซีกของทางเพื่อไทยกับก้าวไกล นะอันนี้ก็จะเป็นอีกซีกหนึ่งแต่ถ้ามองกันจริงๆพูดกันตรงๆนะครับพูดกันแบบตรงไปตรงมาเนี่ย นะโอกาสของเพื่อไทยในการชนะการเลือกตั้งมีสูงครับ นะแต่ไม่แน่นะครับอย่าลืมว่าเขากล่าวหากันแล้วนะครับว่ามีการจ่ายงมจ่ายเงินซื้อเสียงอะไรต่างเหมือนกันที่ชุมพรนะ นะ เขากล่าวหากันอย่างนั้นแล้ว นะครับ ทีนี้ก็จะเป็นก้าวไกลกับเพื่อไทย พรรคเพื่อไทยก็เลยมีการปราศัยในสายเรียกร้องว่าเอาเหอะนะครับอันนี้มันเป็นการเลือกตั้งซ่อม นะควรจะเชียร์ในชีพประชาธิปไตยให้ได้สสครับถ้ามัวแต่ไปตัดคะแนนกันเอง ก็จะกลายเป็นว่า มันเตะหมูเข้าปากหมาหรือเปล่า นะครับ คนที่ประชาชนไม่ต้องการได้มันกลัวจะชนะการเลือกตั้งเขามีทุกอย่างนี่ครับเขามีอำนาจมีเงิน นะมีทุกรูปแบบ แต่ถ้าเลือกก็ต้องจะต้องเทให้พรรคใดพรรคหนึ่งที่มีโอกาสสูงในการชนะการเลือกตั้งอย่างน้อยๆนะครับ จะได้สสเพิ่มมาอีกหนึ่งคนในซีกฝ่ายค้าน ประยุทธ์จันทร์โอชาก็จะจะเลิกหามมั่ง นะครับไอ้ที่พูดไปไม่สนใจอะไรต่างนานานะครับไม่สนใจประชาชนหรอกนึกจะคิดคิดอะไรก็พูดก็พูดเลี้ยงไก่สองตัวมั่งทหารปลูกผักชีมั่ง นะ คือพูดแบบ ไม่สนใจประชาชนจะฟังไม่ฟังเรื่องของคุณน่ะ อ่า ประชาชนจะด่าจะว่าไม่สนใจทั้งนั้นนะครับโอ้โหนานาไปไร่เอาตาไปไร่แก้ปัญหาได้ไม่ได้แต่ฉันจะอยู่สักอย่างจะทำไมอ่ะ มันจะได้สอนในซีกของรัฐบาลได้ครับ หนึ่งคนก็มีความหมายนะครับสำหรับฝ่ายค้านเป็นการเพิ่มศักยภาพเพิ่มกำลังการตรวจสอบของฝ่ายค้านที่มีต่อรัฐบาลครับ นะครับที่มีต่อรัฐบาลเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าฝ่ายค้านชนะ คือพูดง่ายๆเพื่อไทยชนะพลังประชารัฐที่เขตหลักสี่ คราวนี้แหละครับเราจะรู้เลยว่าพรรคพลังประชารัฐวันนี้กระแสตกยิ่งกว่าตก คนจะไม่เลือกอะไรล่ะ ก็ต้องสอนกันครับ ใครสืบทอดอำนาจใครรักเผด็จการ นะ กับคนรักประชาธิปไตยวันนี้เราเห็นภาพชัดแล้วนี่ครับ รัฐบาลที่มาจากการสืบทอดอำนาจไปไม่รอดหรอกครับ ไม่รอดยังไงก็ไม่รอดครับ เอาทหารยศพลเอกมาบริหารประเทศมันไปได้ที่ไหนแล้วครับทุกวันนี้ มันไปไม่ได้ มันมีแต่ชิปอย่างเดียวครับ ชิปลอส มีแต่ชิปลอสอย่างเดียว นะฮะชิปหายครับขออภัยครับ <laughs> พูดลอสมันก็จะไม่ชัด มันมีแต่ลงกับลง ประเทศชาติไม่มีอนาคต ก็ต้องสอนกันครับเลือกฝ่ายค้านเข้าไปอีกหนึ่งคน เสริมกำลังกันเข้าไป ที่ผ่านมาความจริงแล้วในซีกรัฐบาลคนไม่เยอะแล้วครับไปยุบพรรคก้าวไกลเขาพอยุบพรรคก้าวไกลปั๊บก็มีการซื้องูเห่าซื้อเป็ดซื้อห่านอะไรก็ไม่รู้ละครับ เอาไปรวมอยู่ในซีกรัฐบาลทำให้มีเสียงข้างมากขึ้นพอสมควร วันนี้ประชาชนจะต้องตัดสินใจออกมาให้ได้ว่าจะเลือกเผด็จการหรือจะเลือกประชาธิปไตย และแฝงในความเห็นของผมคือช่วยเทคะแนนนะครับนี่มันเป็นการเลือกตั้งซ่อม มันไม่ใช่เป็นการเลือกตั้งใหญ่ อันนี้เป็นการเลือกตั้งซ่อมต้องให้ซีกประชาธิปไตยในพรรคอกที่มีโอกาสได้ชนะการเลือกตั้งครับ อย่าให้เขตหลักสี่ต้องมีสสกลางอีกนะครับ อย่าให้มีครับ แต่ในมุมของผมเนี่ยในทางกฎหมายก็ถือว่าสามีภรรยาคือคนคนเดียวกัน เพราะเป็นทรัพย์ตัวเดียวกัน นะทรัพย์นี่เป็นสินสมรส เป็นมรดกตัวเดียวกัน เลือกผัวก็เหมือนเลือกเมียเลือกเมียก็เหมือนเลือกผัวครับ <laughs> นะฮะเพราะประชาชนจะเลือกใครอันนี้แล้วแต่แต่ผมในฐานะที่เป็นนักประชาธิปไตยผมก็ต้องเชียร์ประชาธิปไตยครับ มันเชียร์อื่นไม่ได้ฮะ และนักประชาธิปไตยต้องมีฝ่ายประชาธิปไตยชนะการเลือกตั้ง ทีนี้การจะชนะการเลือกตั้งถ้าประชาธิปไตยมาแย่งคะแนนกันเองและประชาชนไม่ยอมเทให้ก็จะกลับกลายเป็นว่า พรรคสืบทอดอำนาจก็อาจจะมีโอกาสชนะการเลือกตั้งได้ครับ แต่ผมยังเชื่อมั่นนะครับพี่น้องที่อยู่ในเขตพื้นที่หลักสี่เนี่ยเป็นนักประชาธิปไตยครับ ที่ผ่านมายังไงไม่ทราบ นะแล้วอย่างพรรคเพื่อไทยก็เป็นอดีตสสซึ่งมีฐานคะแนนอยู่มากพอสมควรและคราวที่แล้วคราวที่แล้วรู้สึกจะแพ้การเลือกตั้งแค่เท่าไหร่นะ สองพัน กว่าคะแนน นะครับคราวที่แล้วประชาชนก็อาจจะลองอยากลองของใหม่บ้าง และยังไม่เห็นบทบาทสสว่ามันกลางหรือไม่กลางขนาดไหนเพียงใด วันนี้เห็นกันทั้งประเทศแล้วครับ นะว่าสสที่ท่านเลือกไปจนชนะการเลือกตั้งในซีกพรรคพลังประชารัฐในอดีตนั้นสุดท้ายศาลรัฐธรรมนูญก็วินิจฉัยให้พ้นจากหน้าที่เนื่องจากขาดคุณสมบัติ ประชาชนก็ต้องถามต่อว่าวันนี้เอาเงินไปคืนหลวงหรือยัง เอาเงินไปคืนหลวงหรือยังทั้งเงินเดือนทั้งเบี้ยเลี้ยงนะครับเงินเดือนผู้ช่วยสสค่าเครื่องบินค่ากินค่าจิปาถะตลอดจนถึงค่าเลือกตั้งซ่อมเอาไปคืนหลวงแล้วหรือยัง นะครับ ไม่ใช่โยนบัญชีซ้ายมาใส่บัญชีขวา นะพอบัญชีขวาได้รับการเลือกตั้งก็เด็กเงินเดือนก็เอามาโยนใส่บัญชีซ้ายอ่าถ้าอย่างนี้ไม่น่าจะถูกต้องนะครับ นะอันนี้ก็แล้วแต่นะครับท่านผู้ชมบอกว่าอะไรเนี่ยสุดาห้าห้าพันครับโอ้คืออะไรครับ ซื้อกันหรือเปล่าครับ โอ้นะบอกว่าเทให้เพื่อไทยทั้งหมดเลยครับอันนี้คุณอำนาจนะครับอันนี้ฮะก็ก็ก็ต้องแสดงกันออกมานะจริงๆแล้วนะครับขออนุญาตด้วยนะครับผมจะดูคอมเมนต์ท่านผู้ชม นะสมกับที่ได้คะแนน หลาฮ่าฮ่านะครับ <laughs> นะครับขออภัยนะต้องเอื้อมอ่านเนื่องจากว่า คนเขาก็เริ่มตาสว่างกันแล้วครับอันนี้คุณสมชัย นะฮะคุณสมชัย นะครับ สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับอาจารย์เยอะแยะนะครับ ครับก็เอาเป็นว่า วันนี้ขออนุญาตพูดถึงเรื่องนี้กันแล้วกัน นะรอดูต่อไปสามสิบมกราคม ถ้าพรรคพลังประชารัฐแพ้การเลือกตั้งที่หลักสี่ คงจะได้เห็นเห็นอีกภาพหนึ่งของรัฐบาลครับ อาจจะมีการยุบสภาที่เร็วขึ้นก็ได้หรืออาจจะไม่ยุบก็ได้ เนื่องจากว่าโอ้โหคราวนี้ขาลงมันลงจริงๆนะครับแย่นรกไปครึ่งหนึ่งแล้ว นะมากกว่าครึ่งแล้วเวลานี้ด้วยซ้ำไป ประชาชนด่ากันทั้งบ้านทั้งเมืองเรื่องของแพงเรื่องการแก้ปัญหาราคาสินค้าเรื่องการแก้ปัญหาค่าแรงแก้ปัญหาหลายๆเรื่องของรัฐบาลนี้ที่ล้มเหลวมาตลอดเวลา ล้มเหลวกันแบบสิ้นซากสิ้นเชิงล้มเหลวแบบไม่มีอนาคตและไม่มีแผนในอนาคตว่าจะเป็นยังไง นะครับ ก็ต้องฝากกันครับ รายการตรงไปตรงมาคิดยังไงก็พูดอย่างนั้นนะครับ ผมเนี่ย ภาวนาให้ ซีกประชาธิปไตยชนะการเลือกตั้ง การเลือกตั้งจะชนะได้ต้องเทให้คะแนนให้แก่กันครับ เทไปคนหาคนที่มีโอกาส พรรคไหนที่มีโอกาสมันก็ประชาธิปไตยเหมือนกันเทกันเข้าไปก่อน นะครับอันนี้มันเป็นการเลือกตั้งซ่อมครับ และเลือกตั้งซ่อมเนี่ยจะเป็นการใช้อำนาจมากที่สุดโดยหลักการใช้อำนาจการใช้เงิน นะครับจะสูงจะมาก นะฮะเพราะฉะนั้นพี่น้องที่ รับเงิน ก็ห้ามกันไม่ได้แล้วครับแต่ว่าเลือกไม่เลือกไม่จำเป็นหรอกครับต้องไปเลือก เงินก็รับไปเงินมันหายากตอนนี้ <laughs> อันนี้ไม่ได้เชียร์นะครับแต่มันก็ไม่มีทางเลี่ยงนะ นะ ถ้าว่าจ่าย ห้าพัน บาทอย่างที่ว่ากันจริงก็รับกันไปครับ แล้วก็ไม่ต้องเลือก ถูกไหมล่ะเลือกเอาไปแล้วทำให้บ้านเมืองย่ำแย่ทำให้บ้านเมืองมีแต่ชิปลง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 นี่นะครับ นะประชาชนต้องลำบากมากยากเข็ญมากขึ้นรัฐบาลก็เหิมเกริมไม่ฟังเสียงอยากจะพูดอะไรก็พูดอยากจะทำอะไรก็ทำ นะครับ อย่างหมูแพงเนี่ยปกปิดโรคหมูเนี่ยกรมปศุสัตว์อ่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรยังออกมาป้องอธิบดีกรมปศุสัตว์อยู่เลยเมื่อวานขออภัยนะครับผมพูดถึงกรมควบคุมโรคพูดผิด นะความจริงพูดถึงกรมปศุสัตว์พอดีอ่านแล้วก็เพลิน นะสมองไปอยู่กรมควบคุมโรคมันเรื่องเดียวกันนะครับ นะความจริงคือกรมปศุสัตว์ นะกรมปศุสัตว์วันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรโดดออกมาป้องอธิบดีกรมปศุสัตว์มาอธิบายแทน เขาก็เลยบอกว่าโอ้ยคุณไม่ต้องอธิบายแทนแล้วครับคุณก็คนคนเดียวกันเหมือนกันนั่นแหละครับรู้กันรัฐบาลนี้กับการปกปิดโรคหมูคนเดียวกันเรื่องเดียวกันสั่งแบบเดียวกันไม่ต้องห่วงแล้วครับ วันนี้วันจันทร์แล้วอธิบดี กรมปศุสัตว์ไปหาจดหมายให้เจอกันนะไปหาหนังสือของมหาวิทยาลัยเกษตรกำแพงแสน ไปหาหนังสือของ ภาคีเครือข่าย สัตวแพทย์ นะครับสิบสี่องค์กรที่เขามีหนังสือรายงานผลโรคแอฟริกาหมูเนี่ย นะ นะมาลาเรียแอฟริกาหมูเนี่ยแหละครับ นะโรคแอฟริกาหมูเนี่ยที่เขารายงานพร้อมงานวิจัยเนี่ยไปยังกรมควบคุมโรคขออภัยฮะพูดผิดอีกแล้วกรมปศุสัตว์ วันนี้ไปหาจดหมายให้เจอและรีบออกมาแถลงนะครับท่านอธิบดี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรไม่ต้องป้องแล้วครับเขาท่านป้องอธิบดี ก็แหมนะครับอธิบดีฟังคำสั่งใครล่ะครับ ใครเป็นคนสั่งอธิบดีหรือเปล่าครับ นะถึงป้องกันนักอย่างนี้เป็นต้นนะครับประชาชนก็รู้กันหมดครับวันนี้นะแต่อย่าพูดไม่พูดแต่นั้นเองรู้กันนั่นแหละครับ ครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้กรุณาแชร์นะครับรายการตรงประเด็นทางช่องไปตรงไปตรงมา ก็ต้องอาศัยมือท่านทั้งหลายที่รักและเคารพนี่แหละครับ ฟังแล้วนะถ้ามันดูดี นะก็แชร์กันไปครับ แชร์กันไปเถอะ นะเพราะว่ารายการจะ ไปถึงหู ได้กว้างไกลขนาดไหน ไม่อยู่ที่ผมนะครับผมก็มีหน้าที่พูดกันแบบตรงไปตรงมา แต่ประชาชนก็พี่น้องเราก็ช่วยกันแชร์ออกไปให้ใครฟังใครชอบเขาก็ตามเขาไม่ชอบเขาก็ไม่ตาม <laughs> ต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่น้องที่ติดตามทาง Facebook ตาม YouTube นะครับแม้กระทั่งตามทาง TikTok นะต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับที่ได้มีโอกาสช่วยกันแชร์กัน นะฮะและเราจะยืนเคียงข้างในซีกประชาธิปไตยไปด้วยกัน ครับขอทุกท่านจงมีความสุขนะครับวันนี้วันจันทร์ครับเป็นวันเริ่มทำงานแล้วขอบพระคุณครับสวัสดีครับ